สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพูดถึงนางแบบเมียนมากับหุ่นในฝันของสาวๆหลายท่านสำหรับสาวๆหลายท่านคงปรารถนาที่อยากจะมีหุ่นในฝัน และมีหุ่นที่ตนเองชื่นชอบ ดูดีใส่เสื้อผ้าแล้วดูสวยงาม ดูเซ็กซี่สำหรับสาวนางแบบเมียนมาคนนี้ เธอเป็นหุ่นในฝันของสาวๆเมียนมาและสาวๆอีกหลายๆประเทศ ที่ใฝ่ฝันอยากจะมีหุ่นเช่นเดียวกับเธอ เธอคนนี้มีชื่อว่าအိချောပို အိချောပို เธอมีอาชีพเป็นนักแสดง นางแบบและนักร้องในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมา เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงของประเทศเมียนมาตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบัน เธอมีส่วนสูง 5 ฟุต 7 นิ้ว หรืออยู่ที่ประมาณ 170 เซนติเมตร เธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติย่างกุ้งเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรม เธอเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 1991 ปัจจุบันเธอมีอายุ 29 ปี สำหรับအိချောပိုนั้นเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอ เธอเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงและนางแบบ ซึ่งเธอถือว่าเป็นนักแสดงหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศเมียนมาเช่นเดียวกัน และเธอถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหญิงที่ประสบความสำเร็จในประเทศเมียนมาที่ได้รับค่าตัวสูงสุด เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากรางวัลเมียนมาอะคาเดมี่อวอร์ดถึง 3 ครั้งในปี 2016 2017 และ 2018 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เธอทำงานอยู่ในวงการบันเทิงของประเทศเมียนมาตั้งแต่ปี 2006 เธอได้รับการแสดงมีผลงานภาพยนตร์มากกว่า 250 เรื่องแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นนักแสดงหญิงที่ประสบความสำเร็จอีกท่านหนึ่งสำหรับด้านวงการความงามและวงการนางแบบของเธอนั้น เธอได้ประสบความสำเร็จในบนเวทีหลากหลาย เช่น Miss TRI ในปี 2008 เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ Miss Smooth E ในปี 2008 เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ Miss Seven Day ในปี 2008 เธอได้รับรางวัลชนะเลิศ และ Miss Six and Shine ในปี 2008 เธอได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งถือว่านอกจากเธอจะมีความสามารถในการแสดงภาพยนตร์แล้ว เธอยังมีความสวยที่การันตีมากมายด้วยรางวัลที่เพียบพร้อมจากเวทีทั้งหมด 4 เวทีสำหรับความสามารถของเธอทางด้านการร้องเพลงนั้น เธอมีผลงานเพลงถึง 2 อัลบั้ม และจุดเริ่มต้นที่สาวๆในประเทศเมียนมาและสาวๆจากหลากหลายทั่วประเทศที่ได้เห็นภาพของเธอเผยแพร่ลงบนโซเชียลมีเดีย จากภาพเมื่อเธอไปร้องเพลงขึ้นเวทีบนเวทีงานสงกรานต์ของประเทศเมียนมาที่เมืองย่างกุ้งในปี 2019 ซึ่งภาพที่ถูกเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียลก็คือภาพนี้ค่ะ ซึ่งเป็นภาพบนเวทีงานร้องเพลงที่เมืองย่างกุ้ง ซึ่งทำให้เธอเป็นที่รู้จักสำหรับสาวๆในหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยเอง ประเทศลาว และประเทศในทั่วภูมิภาคเอเชียต่างๆนะคะ ซึ่งการมีรูปร่างและสัดส่วนที่ดีนั้นจะต้องมีองค์ประกอบหลากหลายอย่าง เช่นการควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย การดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาพผิว ทางด้านร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก ทางด้านจิตใจนะคะ จึงทำให้ตัวเองดูดีจากภายในสู่ภายนอก และทำให้รูปร่างสัดส่วนดูดี ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าสไตล์แนวไหนก็ดูดีน่ามองนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง ninew channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปวิดีโอหน้านั้นทางช่อง ninew channel จะนำเสนออะไรก็ขอให้ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง ninew channel ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ